สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวครับ มื้อนี้ภารกิจกินเข่าป่าครับ ผมมายามพี่น้องผม อยู่อีกหม่องหนึ่งครับ ครับผม ไปเลยครับ ผมสิพาขี่จักรยานขึ้นไปกินข้าวกับเพิ่น แซ่บบ่กินข้าวอ่ะ
ไลฟ์สดบ่
บ่ไลฟ์สด บ่ได้ไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายหน้าแดนนะ
ถ่ายหน้าแดนน่ะ เข้ากล้องนะ เขาเลยถ่ายไว้
ถ่ายไว้แล้วนะ เอาลุงสีฟาร์มงัวน่ะ
กินเข่าป่า
บ้านอยู่จากตาของเรา
ฮู้จักอยู่แล้ว กินเลย กินเลย
ว่าไอ้นี่น่ะ
ฮะ ผมขี่ไปหั่นละนี่ ครับ
เอาเท่านี้กันน้ำขึ้น
เป็น
แซ่บอีหลีครับ มื้อนี้แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี บ่าวจ้อยกับบ่าวอ้วน มื้อนี้ก็กินเข่าป่าเรียบร้อยมื้อนี้ แซ่บ ตำบักหุ่ง หลายอย่าง ต้มปลา ต้มอ่อมปลา ตำบักหุ่ง ทอดปลาหมึก ต้มไก่ ครับ มื้อนี้ก็เรียบร้อยไปอีกมื้อหนึ่ง ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ